Master Ball กำลังจะมาแล้วอะไรยังไงดี กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอาไม่ใช่โอ้โหหมดเวลาเลือกตั้งแล้วนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon Go Trainer ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็วันนี้มีข่าวใหม่นะครับเกี่ยวกับ นะฮะโปเกมอนนะฮะตบมือหน่อยนะฮะเรากำลังจะมีอ่าบอลใหม่นะฮะชื่อว่า Master Ball นะฮะกำลังจะเข้ามาใน Pokemon Go นะฮะจริงๆ Master Ball เนี่ยมีไอคอนนะครับหรือว่ามีรูปนะฮะมีข้อมูลอยู่ใน Pokemon Go เจ็ดปีมาแล้วนะอ่ามีมาโดยตลอดแต่ว่ายังไม่ถูกเปิดใช้งานเขาคงไม่รู้จะเอาไปใช้งานยังไงอะมั้งครับ นะฮะแล้วก็ Master Ball นะครับเป็นโปเกบอลประเภทหนึ่งนะฮะที่ อ่าผมจำไม่ได้ว่ากำเนิดในเกมเนี่ยตั้งแต่เจนหนึ่งเลยหรือเปล่านะครับก็สามารถ ความสามารถของ โปเกบอลนะครับ มันคือบอลที่จับแล้วไม่พลาดนะฮะ คือคือในเกมภาคหลักเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์พลาดมันน้อย นะฮะแต่ว่าในโปเกมอนโกเนี่ยนะครับ ในข่าวนะฮะของเว็บเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า ไม่มีทางพลาดโดยเด็ดขาดก็คือจับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะแล้วก็จับอะไรได้บ้างนะฮะก็จับโปเกมอนป่านะครับโปเกมอนป่าก็คือโปเกมอนที่อยู่ตามพื้นนี่แหละ นะครับแล้วก็ จับผ่านอุปกรณ์ปล่อยรัวนะฮะอุปกรณ์ปล่อยรัวก็ โปเกมอนที่ออกจากรัวใช่ไหมออกจากไอเสาซากุระอ่าก็จับได้นะครับหรือนะฮะหลังตีบอสครับอ่าหลังตีบอส คือพอตีบอสเสร็จนะฮะสมมุติ นะฮะใครที่แบบโอ้ยจับยากจับเย็นเหลือเกินนะครับใช้ Master Ball นะครับ ก็จะจับได้ นะครับจับได้เลยแหละผมว่านะแล้วก็น้ำหอมรายวันเนี่ยตัวดีเลยครับ เจ้านกสามตัวใช่ไหมนกสามตัวกาล่า นะฮะ ฟิเซอร์ทันเดอร์ไฟเออร์นะครับร่างกาล่าจับยากจับเย็น ก็จะจับได้โดยที่ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับทีนี้มาพูดถึงตัว Master Ball นะฮะอย่างที่ผมบอกว่ามันน่าจะโผล่มาตั้งแต่ Gen หนึ่งแล้วล่ะ นะครับ มันถูกคิดค้นโดยนะฮะ บริษัท Silph Corporation นี่ฮะบริษัท Silph Corporation นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในเกมโปเกมอนนะนะ เขาจะเป็นบริษัทที่ผลิตของหรือว่าผลิตไอเทมออกมาขาย นะครับผลิตไอเทมออกมาขายเยอะเลยนะฮะครับในส่วนของอนิเมะก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีมีโผล่มาหรือเปล่าผมเห็นแวบๆว่ามีนะเออผมก็จำไม่ได้ <laughs> เหมือนเป็นคุณลุงคนหนึ่งว่าใช้นะฮะ น่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วล่ะครับแต่ว่าในช่วงแรกๆในภาค Origin Origin เนี่ยนะครับ มันมันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเหมือนบอลสาธิตนะครับประมาณนั้นของ Silph Corporation นะครับ โดย จิโอวานี่หรือว่าซากากิ นะครับ บอกว่า Master Ball เนี่ยยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาประมาณนั้นนะครับยังเป็นบอลต้นแบบนี่นะฮะ แล้วก็เป็นสาเหตุนะฮะให้ทีมล็อกเก็ตนะฮะเข้ายึดสำนักงาน Silph Corporation นะครับแล้วก็ อะไรนะข่าวลือที่เกี่ยวกับ นะฮะบอส ชาโดที่กำลังจะมาอ่ามันเกี่ยวข้องกันนะครับมันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะครับ มันไม่ใช่ว่า จะไม่เกี่ยวข้องกับอนิเมะหรืออะไรโดยตรงนะครับก็เราเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะก็ พอมี Master Ball เกิดขึ้นนะซากากิเขาก็จะมายึดแหละนะครับตามนั้นนะฮะ Silph Corporation ก็อย่างที่บอกนะฮะเป็น บริษัทที่ผลิต ไอเทมต่างๆนะครับพวกยาพวกบอลพวกอะไรขายนะครับประมาณนั้นอันนี้เป็นในเกมนะในเกมนะเราบวกบวกอนิเมะเข้าไปนะฮะทีนี้ในส่วนของโปเกมอนโกกันบ้างนะครับ อ่าแล้วเราจะได้ไอ อะไรนะ Master Ball เนี่ยมาจากไหนนะครับก็ งานวิจัยพิเศษนะฮะ ตามฤดูกาลหรือว่างานวิจัยพิเศษของซีซั่นนี้นะครับที่ชื่อว่า Let's Go นะครับ คือเราทำมาตอนนี้น่าจะอยู่ใน step ที่สี่แล้วนะครับยังเหลือห้ากับหก ใช่ไหมครับตามรูปนะครับยังยังยังอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะซึ่งในเนี้ยนะฮะมันบอกให้รอ นะครับให้หลอกให้รอก็ เนื้อเรื่องที่มันจะต่อจากนี้ก็คือวันที่ยี่สิบสองพฤษภานะฮะอีกไม่กี่วันแล้วนี่นะฮะเนื้อ คือเดี๋ยวจะมี quest มาต่อเลยยี่สิบสองพฤษภานะฮะตามเวลาประเทศไทย นะฮะยี่สิบสองพฤษภาสิบโมงนะครับ บิโลจะมาพร้อมกับข่าวเกี่ยวกับแผนล่าสุดของแก๊งร็อกเก็ตแล้วก็มีของขวัญให้ด้วยซึ่งของขวัญก็คิดว่าเป็น Master Ball แหละนะครับได้คนละลูกก่อนนะครับแล้วทีนี้วิธีการใช้งาน นะครับ วิธีการใช้งาน จะเอาไปใช้กับอะไรบ้าง นะครับสำหรับผมนะสำหรับผมผมยังไม่ เอ่อยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้กับอะไรเพราะว่าบอสจริงๆโอกาสที่จะจับได้ สมมุติเป็นบอสอ่า ไอ วี ร้อย นะฮะเอาบอส ไอ วี ร้อยที่สำคัญสำคัญนะฮะอาจจะใช้อ่าสำหรับผมนะ แต่ว่าก่อนจะใช้มันเนี่ยผมจะโยนไปก่อนโยนบอลปกติไปก่อนจนเหลือลูกสุดท้ายนั่นแหละ นะฮะ ผมถึงจะใช้มัน นะฮะ หรือ ไม่แน่นะว่าเฮ้ยจับบอสอยู่บอลสมมุติได้บอลพรีเมียมบอลใช่ไหมฮะสิบลูกสมมุตินะ แล้วเราโยนครบสิบลูกแล้ว Master Ball ยังใช้ได้หรือเปล่า อ่า นะครับประมาณนั้นอันนี้ผมไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูกัน นะครับหรือมันจะเป็นการโยนได้สิบครั้งโดยพีเอ่อ บอล บอลเดิมแล้วก็นั่นแหละ ถ้าลูกสุดท้ายไม่ติดก็คือวิ่งหนีไป นะฮะ เรายังไม่รู้แต่ผมจะใช้กับตัวร้อยแน่นอนนะฮะ แต่ก็จะไม่ใช้พร่ำเพรื่อนะครับ <laughs> เพราะว่าปกติผมก็จะโยนจับปกติได้อยู่แล้ว ตัวร้อยก็โยนได้นะครับ ยกเว้นว่า ลูกสุดท้ายแล้วเว้ย นะฮะ แต่ว่าถ้ามันโหม่งกลับมานี่ทำไงดี <laughs> นะฮะ แล้วเวลาตีบอสแล้วได้ shiny อย่าไปดีใจแล้วไปใช้นะ นะฮะ ได้ shiny จากบอสเนี่ยอย่าไปใช้ Master Ball นะ เพราะว่าบอสที่เป็น shiny โอกาสจับติดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คือถ้าโยนบอลไปโดนตัวมันเนี่ยไม่หม่งไม่อะไรเนี่ยนะครับ ยังไงก็จับติด เพราะฉะนั้นอย่าไปใช้กับบอส shiny นะครับ อ่า shiny ตัวอื่นที่เจอ shiny จาก quest ผมว่ามันจับได้อยู่แล้ว shiny ตามป่าผมว่ามันก็จับได้ไม่ยากอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้ใช้กับพวก shiny นะครับ เอ่อ น้ำหอมรายวันนะครับ น้ำหอมรายวัน เอ่อ น้ำหอมรายวันสำหรับผมนะ จะใช้เลยเหรอ ใช้เพื่อเปิด deck เหรอ มันสมมติมันมีบอลมีลูกมันน้อยเนี่ย จะใช้เหรอ ผมก็อาจจะไม่ใช้เหมือนกันนะ อันนี้ต้องแล้วแต่พิจารณากันนะนะครับ นะฮะ คือถ้า ไอ วี เขาเรียกว่าอะไร ไอ วี เราดูไม่ได้อยู่แล้วเนาะตอนจับนะครับ แต่ถ้ามัน ซี พี มันสูงสูง ก็อาจจะนะ อ่า ซี พี สูงสูงก็อาจจะแต่ดูก่อนนะสำหรับผมก็คือไม่ได้ซีเรียสกับการเปิด deck อะไรเท่าไหร่ นะครับ ก็คือจับได้ก็จับแล้วก็ shiny ได้ครบไม่ครบผมก็จับไปเรื่อยๆแหละครับ อย่าอย่าเอ่อของผมก็จะเป็นแบบนี้นะ ผมเล่นแบบนี้ แต่คนอื่นไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นข้อความเห็นส่วนตัวผมละกันนะครับ ผมจะใช้จับตัวร้อยจากบอส กรณีที่โยนไปบอลจะหมดอยู่แล้ว และยังจับไม่ได้ นะครับ น้ำหอมรายวัน ถ้าตัว ไอ วี น้อยๆ ซึ่งเราไม่รู้ไอเราไม่รู้ ไอ วี กันเนาะ ถ้าตัว ซี พี น้อยๆ ก็อาจจะไม่ ซี พี เยอะๆ ก็อาจจะได้ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ โปเกมอนที่ ซี พี สูงเนี่ยนะครับ เราดันไปใช้งานได้เลยนะฮะตัว แต่ ซี พี น้อยๆ เนี่ย ถ้า เราไม่รู้ ไอ วี เนี่ย ผมก็คงไม่เสี่ยงเอาเอา Master Ball ไปจับมันนะครับ นะ มันไม่คุ้มสำหรับผมนะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวส่วนคนอื่นจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ก็สรุปตามนี้แล้วกันนะฮะ Master Ball กำลังจะมาแล้ว นะครับ หลังจากอยู่ในเกมมานานมากนะครับ ก็จะน่าจะได้จากการทำ quest พิเศษต่างๆแหละครับ ลูกแรกจะเริ่ม นะฮะ วันที่ยี่สิบสองนะฮะ ลูกแรกจะเริ่มวันที่ยี่สิบสองนะครับผม ไม่ใช่จะเริ่มวันที่ยี่สิบสอง quest นะฮะ ที่จะมาต่อจาก Let's Go นะฮะ จะเริ่มวันที่ยี่สิบสอง สิบโมง นะฮะ ทำเสร็จ ก็น่าจะได้ Master Ball นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับ มาเล่าข่าวกันตอนเช้าแบบนี้นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ